สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าเนี่ยผมอ่ะในส่วนของการไต่ลงไต่แรงเนาะนะครับผมอ่ะหลังจากที่อ่าชูเนียเนี่ยได้แชร์ในส่วนของอ่าเทคนิควิธีไปเนาะในผมอ่ะในของชุมชนนะครับผมอ่ะมีหลายคนบอกว่าเอออยากรู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไรตั้งค่ายังไงเนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาบอกกันหมดเปลือกเลยแล้วกันนะครับไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับแชร์กันเต็มที่นะครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนส่วนใครที่อยากดูในส่วนของแพ็คอาร์เตต้าเนี่ย <laughs> ก็ต้องรอนิดนึงเนี่ยเพราะว่าทองตอนนี้ไม่มีเลยนะครับผมอ่าน่าจะ เป็นเป็นแพ็คที่ดีอยู่นะครับสำหรับโค้ดตรงนั้นเนาะนะครับผมเพราะว่าอ่าได้ในส่วนของบวก speed ต้นแล้วก็เลี้ยงบอลใช่ไหมนะครับอย่างบวกหนึ่งเนาะนะครับผมแต่ละอย่างนะโอเคอ่ะอันนี้นะครับผมอ่ะ เป็นการเล่นไต่ดิวิชั่นในของสำหรับ ไอ ดี รองนะอันนี้นะครับผมอ่ะเมื่อวานเนี่ยไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมแต่ว่ายังไปไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะทุกคนเหลืออีกไม่เยอะนะครับผมคือมันก็แพ้ติดต่อแหละในของสองนัดก็เลยเลิกไปก่อนนะผมอ่ะแต่ให้มาดูสถิติก่อนละกันนะทุกคนว่าการที่เราไต่แรงเนี่ยเราควรที่จะเล่นยังไงตั้งค่ายังไงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวขอแยกเป็นแบบนี้ละกันในผมคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนในส่วนของการตั้งค่าอะไรต่างๆเนาะนะครับผมอ่ะคลิปต่อไปจะเป็นการสอนเล่นนะโอเคอ่ะอันนี้มาดูวิธีการตั้งค่าก่อนละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสถิติก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยผมนัดแรกชนะ สามศูนย์ นะครับสองนัดสองเนี่ยชนะชนะ สี่ศูนย์ นะครับนัดสามชนะ สามศูนย์ นัดสี่ชนะ ห้าศูนย์ ผมเรียกได้ว่าสกอร์ขาดยับเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมก็คือห่างต่ำๆเนี่ยคือสองลูกนะครับผมอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือชนะติดต่อกันสิบนัดนะทุกคนแล้วก็นัดที่สิบเอ็ดเนี่ยว่าจะเอาสถิติชนะสิบห้านัดติดต่อแต่ว่ามาเสมอนัดนี้ผมก็เลยแบบหยุดสถิติไปที่สิบนัดนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสถิติที่เล่นนะทุกคน อ่าอันนี้ให้ดูเฉยๆนะนะครับผมว่าการเล่นแบบ สิบนัดชนะติดต่อกันตั้งแต่ขึ้น ดี สาม มาเนี่ยก็คือมันทำได้นะนะครับผมอ่าโดยที่เราเนี่ยอิงเทคนิควิธีการเล่นไม่ได้เยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า อันดับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับผมอ่ะเราตั้งค่าอะไรยังไงนะครับผมอ่ะ อ่ะแนะนำแผนก่อนนะครับผมถ้าใครอยากใช้แผนเดียวกันก็ให้แนะนำเล่นแผนนี้นะหน้าคู่นะทุกคนแต่ว่าแผนนี้เนี่ยจะไม่ได้มีในส่วนของอ่าที่มากับเกมนะถ้ามากับเกมจะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ใช่ไหมอ่าถ้าเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าดูรายการยืนนะ สี่ สาม หนึ่ง สอง คือกลางรับเนี่ยมันจะยืนค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาเนี่ยผมอ่ะมันจะสูงประมาณนี้นะครับสำหรับกลางรับนะแผนที่ชิวเนไปเลือกมาเนี่ยก็คือจะเป็นแผนของทีมโอมานนะนะครับต้องปรับเทคนิคเล็กน้อยนะทุกคนใน สองพันยี่สิบห้า นะนะครับปกติเนี่ยชิวเนเนี่ยใช้แผนนี้เล่นแต่ว่ารู้สึกว่าแผนนี้ไม่ค่อยแน่นและนะอ่าในส่วนของภาคใหม่เนาะโอเควิธีการไปเลือกแผนเนี่ยผมไปเลือกที่ตรงนี้นะครับผมมาที่ตรงนี้เลยปึ๊บ อ่าแล้วเราก็มาเลือกที่ base team นะครับ base team จากนั้นก็มาเลือกที่เอเชียโอเชียเนียนะทุกคนแล้วก็มากันที่ National Team ในผมตรงนี้นี่ครับผมแล้วก็มาเลือกที่โอมานนะนะครับโอมานทีมนี้นะทุกคนอ่ะโอเคเลือกไปปุ๊บแบบนี้แล้วกด back กลับมานะครับอ่าสังเกตนะว่ากลางรับของแผนโอมานเนี่ยมันจะลงมาต่ำนะครับเมื่อเรากด default นะอ่ะเดี๋ยวดูนะปุ๊บ แบบนี้นะครับผม อ่ากดไปที่ผู้จัดการทีมนะครับ change formation default นี่เห็นไหมกลางรับเนี่ยคือแทบจะติดกับกองหลังอยู่แล้วในเวลาเล่นเนี่ยกลางรับเนี่ยมันจะลงมาช่วยตัดเกมด้วยนะแล้วก็คอยออกบอลให้เพื่อนกองกลางสองตัวไม่ว่าจะเป็นโมดิหรือเดอะบอยนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเรากดปรับไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของกองกลางเข้ามานะครับอ่ะ แนะนำว่าให้เล่นกลางต่ำไว้จะยิ่งดีนี่ผมประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยระยะการยืนเอาไว้ประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างนะนะครับนี่ เรียกได้ว่าแน่นจัดนะครับกลางเก็บบอลเนี่ย เก็บค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะระยะห่างเพื่อนๆก็จัดเอาละกันให้มันแบบใกล้เคียงกันนะครับระยะห่างระหว่างเดอะบรอยนะครับผมนี่ออกมานะครับผมแล้วก็โมดิตออกมาประมาณนี้นะครับอ่าก็จะเล่นเป็นกลาง ซี เอ็ม เอฟ ทั้งสองตัวโดยที่เราเนี่ยห้อยกลางรุกไว้ตรงนี้เนี่ยผมอ่ะก็คือ เราจะชิ่งบอลกันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ หนึ่ง สอง สามวนไปเรื่อยๆนะผมจนถึงแบบกองหน้าเพื่อให้กองหน้าจบนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นแผนที่อ่าจูเนียร์เล่นนะทุกคนถ้าใครอยากใช้ก็สามารถเลือกทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นนักเตะเซตใหม่ที่แบบอ่าจูเนียร์ไม่ค่อยได้ใช้แบบนี้เนาะนะครับผมหลักๆก็จะเป็นเมสซี่อีกร่างหนึ่งที่แบบปั่นดีๆกว่านี้นะครับแต่ว่าร่างนี้ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ปรับค่าพลังไปนะครับผมอ่ะส่วนค่าพลังเนี่ยก็อ่าจะเน้นใช้งานนะทุกคนอ่ะอันนี้เพื่อนๆสามารถปรับเองได้นะสำหรับค่าพลังการใช้งานอ่ะเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าในผมทีนี้โอเค อ่ากดไปที่ตรงทีมตรงนี้นะนี่ครับตรงทีมตรงนี้จากนั้นเรามาเลือกที่ตรงนี้นะครับผมอ่ะไม่ต้องไป auto pick นะนะครับจัดทีมตามใจชอบของเรานะครับแล้วก็เลือกมาที่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ การเลือกกัปตันทีมเนี่ยสำคัญนะนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกกัปตันทีมที่มีสอง skill ก็คือกัปตันซี่แล้วก็ Fighting Spirit เนี่ยอ่านี่ก็จะเป็นฟานไดนะครับผมอ่าเลือกเป็นฟานไดนะของเพื่อนๆจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมอ่าก็ให้เลือกสอง skill ที่ติดมานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นฟรีคิกระยะไกลระยะใกล้นะครับผมอ่านี้ก็เลือกเอาว่านักเตะของเราตัวไหนที่แบบอ่าปั่นฟรีคิกไกลได้นะครับแล้วก็ปั่นฟรีคิกใกล้ได้นะครับผมอ่า ตรงนี้ก็เลือกเอาละกันนะครับโอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเปิดมุมนะครับผมอ่าเปิดซ้ายเปิดขวานะครับเลือกเอาละกันใครเปิดฝั่งซ้ายใครเปิดฝั่งขวานะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่า โมดิตทั้งสองอันเลยนี่ผมอ่าอ่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เดอะบรอยก็เลือกเดอะบรอยนะนะครับผมอ่า แล้วก็อันนี้เป็นอ่ายิงจุดโทษนะครับผมอ่าอันนี้ก็เลือกเป็นเมสซี่นะ เลือกตัวไหนก็ได้ที่แบบมันยิงจุดโทษดีๆนะครับผมอ่าส่วนใครที่เป็นสายเรียกกองหลังขึ้นมาโหม่งเนี่ยผมก็เลือกตรงนี้ละกันนะครับผมแต่ว่าชิเนียเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมก็คือให้แดนหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลังไปเลยเนี่ยผมก็แบบไม่ต้องดันเขาขึ้นมานะครับเวลาที่แบบโดนสวนเนี่ยจะได้มีกองหลังคอยรับนะครับอ่าโอเค ตัวนี้ถ้าใครอยากใช้ก็ใช้ได้นะ แต่ชิวแนวไม่ใช้นะครับผมอ่ะ ก็ชนะได้อยู่นะโอเคอ่ะมาดูที่ส่วนต่อไปครับส่วนตรงนี้อ่า auto match นะครับอ่า automatic match นะครับอ่าตรงนี้นะครับ support เนาะนะครับบางคนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเปิดไว้นะครับแนะนำว่าให้ปิดเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวอัตโนมัติดอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนช้าเปลี่ยนปานกลางเปลี่ยนเร็วอะไรแบบนี้นะครับผมตัวนี้เลือกเปลี่ยนตามที่แบบรูปเกมของเราเป็นเลยนะครับเวลาเล่นเนาะนะครับไม่ต้องเปลี่ยนตัวแบบอ่ามันเปลี่ยนให้เองบางทีเราไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวนี้ออกแต่มันกลับเปลี่ยนให้เราอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะ โอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผม offside trap เนี่ยอันนี้แนะนำว่าปิดเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเช็คลายกองหลังใช่ไหมแบบมันจะดันสูงครับกองหลังเราจะหลุดเยอะมากนะครับแล้วก็รั่วมากๆถ้าเปิดไว้นะนะครับเพราะว่ามันทำให้กองหลังของเราเนี่ยดันสูงขึ้นไปนั่นเองนะเพราะว่ามันเช็คล้ำหน้านั่นเองนะครับผมอ่ะตัวนี้ก็แนะนำว่าให้ปิดนะครับส่วนตรงนี้นะครับ attack นะครับ level นะครับผมอ่ะ attack defense นะครับ level ตัวนี้ก็คือแบบอ่าเปิดเกมรุกให้เราอัตโนมัติอ่าตั้งเกมรับให้เราอัตโนมัติ อันนี้ก็เลือกปิดเลือกเปิดเองในแมตช์เลยแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายกว่านะครับผมอ่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะตั้งรับแต่มันเปิดให้อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะมันก็จะเป็น auto นั่นแหละนะครับผมอ่ะแนะนำว่าให้ปิดให้หมดเลยตรงนี้นะโอเค นี่ก็จะเป็นหน้าส่วนสำคัญที่ควรตั้งค่านะครับอ่ะประมาณนี้นะทุกคนอ่ะแล้วก็ให้เรามาตั้งที่ individual ด้วยนี่ผมตรงนี้นะนะครับผมใช้โค้ชคนไหนก็ตามนะทุกคน คือพักนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ากองหลังเนี่ยมันจะ เติมสูงมากๆนะครับผมเราเลยต้องใช้ในส่วนของ Uncle นะครับผมอ่ะ ตรงนี้นะครับผมอ่ะเพื่อที่จะ อ่าให้กองหลังของเราเนี่ยมันคุมโซนคุมตำแหน่งก็คือยืนยืนลายหลังไปเลย ไม่ต้องแบบเติมเกมมากนะครับผมเพราะว่ากองหลังก็คือต้องอยู่แดนหลังแหละนี่ครับอ่ะนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะ ใครจะใช้ตามก็ใช้ได้นะโอเค ตัวนี้ก็เลือกกองหลังนี่ครับผมฝั่งซ้ายนี่ครับอ่าฝั่งซ้ายอ่าตอนที่สองก็เป็นกองหลังฝั่งขวานะครับผม เลือกเป็น Uncle นะครับผมอ่าตัวนี้ก็เลือกเป็นแบบนี้ไปนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับส่วน Defense เนี่ยเราก็เลือกสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้านะครับผมอ่าก็จะเป็น อ่า สองตัวนะครับผมอ่าหรือเพื่อนๆอยากใช้ตัวเดียวก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ชื่อหน่อยเนี่ยใช้สองสองตัวไปเลยก็คือ เอ่อจะเป็นในส่วนของ อ่าไมเคิลโอเว่นนะครับผมแล้วก็เมสซี่นั่นเองนะครับผมในส่วนของกองหน้านะนะครับสองตัวที่แบบอ่ายืนติดลายกองหลังเลย ไม่ต้องลงมาอ่าทำเกมรับนะผมก็คือแบบ รออยู่แล้วนะผมอ่ารอสวนอย่างเดียวนะครับผมอ่าสองตัวนี้ไม่ต้องลงมานะครับผมอ่าทำเกมรุกอยู่ด้านบนนะครับส่วนกองหลังสองตัวนะครับที่แบบตั้ง anchor man ก็คือรักษาโซนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องดันสูงมากนะครับเพราะว่าจะทำให้กองหลังของเราเนี่ยไม่ค่อยหลุดนะครับผมอ่ามันจะรักษาลายหรือว่ารักษาแดนหลังได้ดีมากๆนะครับผมอ่า อันนี้ก็ให้ตั้งสองเซนเตอร์นะถ้าใครเล่นหลังสี่นะครับถ้าเล่นหลังห้าก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันตั้งได้ไม่ทั้งหมดนะผมก็ให้เน้นเอาตัวที่แบบเรามั่นใจแล้วกันนะครับผมในส่วนของกองหลังก็เอามาตั้งนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคการตั้งนะครับผมอ่ะอันนี้อาจจะไม่ได้สอนวิธีการเล่นนะสำหรับคลิปนี้สอนตั้งค่าก่อนนะทุกคนโอเค แล้วก็การอัพเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวจะแนะนำการอัพละกันนะครับผมการอัพในผมในส่วนของลายกองหน้านะครับลายกองหน้าเนี่ยก็จะเน้นจบสกอร์เป็นหลักเลยนะครับผมอ่ะเอาให้แบบคมๆเลยนะครับเมสซี่เนี่ยก็อัพแบบนี้เลยก็คือปั่นดีแน่นอนครับอัพแบบนี้ นี่ แล้วก็ speed นะกองหน้าทั้งสองตัวอัพเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะเน้นก็คือจบสกอร์แล้วก็ speed นั่นเองกองหน้าทั้งสองฝั่งนะนะครับผมส่วนกลางรับอ่าไม่ใช่กลางรับกลางรุกนะครับกลางรุกเราก็จะเน้นในส่วนของอ่าตัวที่แบบจบแถวสองได้นะครับผมอ่าจูดเบลลิงแฮมด้านนี้ก็จะเป็น แปดสิบสอง หก ห้าสิบ นะครับผมอ่า ก็จะเป็นเน้นในส่วนของการจ่ายบอลแล้วก็การยิงประตูนั่นเองนะครับผมสำหรับอ่ากลางรุกของเรานะครับผมอ่า เดี๋ยวดูค่าพลังนะครับผม อ่า นี่ก็จะเน้นจ่ายบอลด้วยนะครับเลี้ยงบอลแล้วก็จบสกอร์นะครับผมรวมไปถึง kicking power นะครับผมอ่ะก็เหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลยกองหน้าเนี่ยก็เน้นเน้นอัพ speed นะครับผมแล้วก็จบสกอร์อันนี้เพื่อนๆเลือกอัพตามใจชอบเลยแล้วกันนะนะครับกลางรุกนะครับผมอ่ะทั้งสามตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเน้นจ่ายบอลแล้วก็จบสกอร์ลูกปั่นนะครับผมแล้วก็ kicking power ยิงให้มันถึงแบบเก้าสิบอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะมันจะได้ยิงแบบคมๆนะครับผมอ่ะ โอเคส่วนกลางรับก็เน้นจ่ายบอลแล้วก็ตั้งรับนะผมกองหลังก็อ่าเน้น speed นะถ้าเป็นกองหลังก็หาตัวที่แบบมี speed นะครับอย่างไคลวอลเกอร์เนี่ยก็โอ้โหเรียกว่า speed จัดเลยนี่อ่ะแล้วก็เน้นเกมรับแบบนี้นะครับประมาณเก้าสิบบวกๆนะ นี่ครับ speed เนี่ยโอ้โหเอาให้ถึงขนาดนี้เลยนะครับบางทีเราเจอกองหน้าที่แบบเร็วๆเราจะได้ตามทันนะผมแล้วก็บีบเขาได้ทันนั่นเองนะครับผมนี่ stamina ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนฟานไดไม่ได้เร็วมากก็เอาไว้ประมาณเก้าสิบบวกๆนะทุกคนสำหรับ speed นะนี่ ก็จะประมาณนี้อันนี้อยู่ที่ว่าเรามีร่างไหนเนาะนะครับแต่ว่าหลักๆก็ให้มี speed ที่แบบแปดสิบขึ้นไปแล้วกันนะครับสำหรับกองหลังเนาะนะครับเพราะว่าบางทีเราเจอกองหน้าเร็วๆเนี่ยเราต้องตามเขาให้ทันนะครับอ่าส่วนวิงแบ็กก็เหมือนกันนะทุกคนอันนี้อยู่ที่ว่าเราเล่นแบ็กสายรับหรือว่าสายรุกนะแต่ว่าชื่อหน้าเนี่ยเล่นแบ็กสายรุกนะผมก็คือ attacking full back นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะใช้แบ็กที่แบบเติมเกมดีๆนี่ครับผมแล้วก็เปิดบอลดีๆแม่นๆนะครับผม ลูก curve อะไรแบบนี้เล่นเกมรับได้ด้วยนะครับผมโอเคนี่ speed ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเซนเตอร์แบ็กทั้งสองข้างนะ อ่า ส่วนประตูเนี่ยเพื่อนเลือกใช้เลยตัวไหนเข้ามือตัวไหนเหนียวไม่เหนียวนี่ผมเลือกเลยแล้วกันนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปิดบอลดีๆแล้วก็มี speed นะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กเดี๋ยวอ่าแบ็กนะครับอ่า โอเคจะเป็นประมาณนี้นะผมในส่วนของการตั้งค่าหน้า game plan นะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะผมเพียงแค่ตั้งตามนี้นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามต่อนะครับเดี๋ยวจะลงในส่วนของการเล่นนะครับผมอ่าแล้วก็การตั้งค่าในส่วนของการเล่นด้วยนะครับผมอ่าด้านในว่าตั้งอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็เทคนิควิธีการเล่นเล่นแบบไหนนะครับผมอ่าเมื่อใช้แผนนี้เนาะนะครับผมจะได้รู้ว่าเทคนิควิธีเนี่ยเล่นยังไงนะครับอันนี้แนะนำการตั้งค่าในส่วนของหน้า game plan ก่อนนะครับผมอ่าหน้านี้แน่นแล้วแล้วเราก็ไปเทคนิคต่อไปเนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาต่อในส่วนของการตั้งค่ายังไงให้แบบไปถึง ดี หนึ่ง เร็วๆนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับทุกคนในส่วนของคลิปนี้ขอลา เอฟ ซี ทุกคนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม